ตามเทรนด์กันมาติดๆนะครับกับฮาจิบังราเมงเริ่มต้นแล้วก็ใส่พริก ใส่พริก ใส่พริก ใส่พริกลงไปนะครับ กินเท่าไหร่ใส่เท่านั้นรวมถึงน้ำมันงานี่เลยเวียนซ้ายหรือเวียนขวาเอาตามแต่สะดวก หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เทต้นหอมลงไป รวมถึงหัวไชเท้า และที่เราขาดไม่ได้เลย ไอ้ก้อนเขียวๆที่คีบอยู่เนี่ยมันก็คือเจ้าซาวาบิ เอ้ย วาซาบิ ถูกแล้ว แล้วเราก็ทำการโคโคเลเลให้เข้ากัน หอมยันหัว จะรอช้าอยู่ใหญ่ด้วยความหิวเนี่ย เราก็รีบคีบมันขึ้นมา จุ่มมันลงไปในน้ำอมฤตที่เราได้เตรียมไว้ แล้วไปยัดเข้าปากแม่ง วับ โอ้โห โออิชิเดสกาหรือถ้าใครอยากฟินกว่านั้นก็เทมันลงไปเลยเอาให้ชุ่มฉ่ำแบบนัวๆแล้วเราก็คลุกสักนิดคิดสักหน่อยก่อนจะเอาเข้าปากเนาะแบบพอเอาเข้าปากไปเราก็ว่า